ตามติดชีวิตบานาน่ามาดูกันว่าในหนึ่งวันกล้วยทำอะไรบ้างนะ พอตื่นเช้าขึ้นมาในตอนใกล้จะเที่ยงก่อนนี้เลยจ้ากล้วยก็จะเอาผ้าที่ซักไว้เอาไปตากนะ ขอสารภาพตามตรงเลยนะคะ ว่ากล้วยเนี่ยชอบตื่นสายค่ะ ปกติเนี่ยกล้วยก็จะตื่น สิบโมงบ้างแหละเที่ยงบ้างแหละบ่ายบ้างแหละก็แล้วแต่วันเลยนะ พอตากผ้าเสร็จแล้วกล้วยก็จะมาทำความสะอาดบ้านต่อเลยทำความสะอาดบ้านเนี่ยกล้วยก็จะไม่ได้ทำทุกวันหรอกนะคะทำประมาณอาทิตย์ละหนึ่งวันค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาทำความสะอาดบ้านพอดีกล้วยก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ทุกๆคนดูพร้อมกันไปเลย คือมันจะได้มีอะไรในวิดีโอไงคะถ้าไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเนี่ยตื่นมาก็มาหาอะไรกิน แล้วก็ไปเอนกายที่โซฟานั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็ดูทีวีไปนั่นแหละค่ะ เออไหนๆจะถ่ายวิดีโอแล้วก็ต้องสร้างภาพกันนิดนึงอะเนาะ <laughs> ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะ สร้างภาพไปมันก็เท่านั้น สุดท้ายคนก็ดูออกอยู่ดีจริงไหมล่ะ <laughs> วันนี้อาริฟบอกกล้วยว่าเขาอยากจะกินแกงถั่วค่ะ นี่ก็จะเป็นถั่วที่กล้วยแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะ ถั่วชนิดนี้ที่ตุรกีเขาก็จะเรียกว่า kuru fasulye เป็นถั่วที่อาริฟชอบกินมาก กล้วยก็จะเอาน้องถั่วเนี่ยไปล้างน้ำแล้วก็จะเอาไปต้มทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถั่วชนิดนี้จะต้องต้มนานหน่อยค่ะ ก่อนที่จะเอาไปแกงเนี่ยจะต้องต้มถั่วให้มันนิ่มๆก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถั่วชนิดนี้จะแข็งมาก แล้วก็จะต้องใช้ไฟอ่อนในการต้มด้วยค่ะ แล้วระหว่างนี้กล้วยก็จะมาทำอาหารเช้าของกล้วยกินก่อน ทุกคนจำคลิปไข่พะโล้ของกล้วยได้ไหมคะที่กล้วยทำไว้สิบห้าฟองนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สามฟองแล้วนะ กล้วยก็เลยจะเอามาม่ามาต้มใส่ทำเป็นมาม่าไข่พะโล้ค่ะ ก็ตามเป้าเลยค่ะไข่พะโล้ของกล้วยนะกล้วยก็ว่าจะทำกินทั้งหมดสามครั้ง ครั้งละห้าฟอง ครั้งแรกที่กล้วยทำถ่ายคลิปนะกล้วยกินไปห้าฟองจริงๆ แต่ว่าครั้งที่สองนะกล้วยกินไปเจ็ดฟองเลยค่ะ แล้วครั้งนี้ก็เลยเหลือแค่สามฟอง กล้วยก็เลยเอามาทำเป็นมาม่าไข่พะโล้ซะเลย ดูสิคะน่ากินไหม แล้วรสชาติเนี่ยก็อร่อยมากเลยนะ ถ้าใครคิดเมนูอะไรไม่ออกเนี่ยก็ทำตามกล้วยได้เลยนะคะ รับรองว่าจะติดใจเลยนะก็ดูเอาแล้วกันนะคะ อร่อยไม่อร่อยเนี่ยกล้วยก็กินเกลี้ยงเลยค่ะ เหลือแต่กระดูกเลยดูสิ หลังจากกินอาหารเช้าในตอนเที่ยงเสร็จกล้วยก็จะมาเคลียร์ออเดอร์ให้ลูกค้าค่ะ ถ้าใครติดตามกล้วยมาได้สักพักก็จะรู้ว่ากล้วยขายสินค้านำเข้าจากตุรกีนะคะ กล้วยขายในแอปส้มกับแอปน้ำเงิน กล้วยก็จะมาเคลียร์ออเดอร์แบบนี้ทุกวันค่ะ เพราะลูกค้าเนี่ยก็สั่งมาแทบจะทุกวันเลย สินค้าของกล้วยเนี่ยก็พร้อมส่งที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยากอุดหนุนเนี่ยเดี๋ยวกล้วยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หลังจากที่เคลียร์ออเดอร์ทำมาหากินเสร็จเรียบร้อยแล้วกล้วยก็จะมาพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ กล้วยก็จะมานั่งเล่นเอนกายที่โซฟา นั่งเล่นโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์ของผู้ติดตาม แล้วก็เล่นโซเชียลเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละค่ะ บางครั้งเนี่ยก็ดูซีรีส์ด้วย แต่ดูคนเดียวไม่สนุกค่ะ ต้องรออาริฟมาดูด้วยกันถึงจะสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆ ส่วนคลิปของกล้วยเนี่ยกล้วยก็จะตัดแล้วก็พากเสียงช่วงค่ำๆดึกๆไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้กล้วยตื่นสาย แต่หลักๆเนี่ยกล้วยก็ชอบตื่นสายอยู่แล้วล่ะค่ะ <laughs> และถั่วที่กล้วยต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยเนี่ยก็ต้มไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ กว่าน้องเขาจะนิ่มได้เนี่ย กล้วยก็จะนำน้องเขามาล้างแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะ แล้วเราก็มาเริ่มทำแกงถั่วกันเลยค่ะ แกงถั่วแบบนี้ทำง่ายสุดๆไปเลยค่ะทุกคน กล้วยคิดว่าไม่มีเมนูไหนที่ทำง่ายขนาดนี้แล้วนะ นอกจากต้มไข่กับทอดไข่นะ เริ่มจากการหั่นหัวหอมเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปใส่ลงในหม้อเตรียมผัด ส่วนมะเขือเทศเนี่ยก็จะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้เหมือนกันค่ะ ความจริงจะใส่แค่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปอย่างเดียวก็ได้ แต่กล้วยอยากให้มันอร่อยเพิ่มขึ้น แล้วก็มาเริ่มผัดหัวหอมกันเลย ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ผัดผัดผัดไป เรื่อยๆผัดจนหัวหอมเขายุบแล้วก็ออกสีเหลืองๆด้วยนะแล้วก็นำมะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อกี้มาใส่ลงไปผัดต่อจ้าและที่จะขาดไม่ได้ก็จะต้องใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปด้วยค่ะซอสมะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนพริกแกงของตุรกีนั่นแหละค่ะเวลาจะแกงอะไรเนี่ยก็จะต้องใส่ลงไปด้วยทุกครั้งแล้วก็จะมาเริ่มปรุงรสด้วยเกลือค่ะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสของตุรกีด้วยขาดไม่ได้เลยแล้วก็ใส่พริกไทยเป็นอย่างสุดท้ายค่ะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันสักแป๊บหนึ่งแล้วจึงนำน้องถั่วมาผัดกับเครื่องแกงต่อค่ะผัดไปสักพักเลยแต่ก็อย่าผัดแรงนะเดี๋ยวน้องถั่วจะตัวแตกแล้วก็ไม่สวยเอาแล้วก็จึงนำน้ำมาใส่ลงไปให้ท่วมถั่วประมาณเท่านี้แหละแล้วหลังจากนี้กล้วยก็จะตุ๋นน้องเขาไว้ให้น้ำเขางวดประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะแกงถั่วเนี่ยคนตุรกีเขาก็จะนิยมทานกับข้าวแล้วข้าวเนี่ยเขาก็จะต้องนำมาผัดกับเนยแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือข้าวสไตล์ตุรกีเนี่ยเขาจะไม่ให้มีรสจืดแบบของไทยนะคะพอผัดข้าวจนได้ที่แล้วเนี่ยก็ใส่น้ำลงไปเหมือนหุงข้าวปกติเลยค่ะพอน้ำในกระทะเดือดแล้วกล้วยก็จะย้ายไปไว้ที่เตาแก๊สหัวเล็กแล้วก็ปรับไฟให้อ่อนที่สุดหาฝาหม้อมาปิดแล้วก็รอจนสุกเลยจ้าพออารีฟเลิกงานมาก็จะซื้อขนมปังแล้วก็เครื่องดื่มกลับมาด้วยตลอดขนมปังเนี่ยก็จะเป็นอาหารหลักของคนตุรกีเลยนะคะที่เห็นอารีฟซื้อมาก็จะชิ้นละ เจ็ดจุดห้า ลีลาหรือว่าสิบบาทไทยค่ะสองชิ้นก็ยี่สิบบาทไทยนะพอเก็บเครื่องดื่มเสร็จแล้วกล้วยก็บอกให้อารีฟไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาพักผ่อนตามอัธยาศัยรอทานอาหารเย็นได้เลยกลับมาในครัวมาทำอาหารกันต่อเลยจ้านี่ก็คือใบแมงลักที่กล้วยซื้อมาจากตลาดในคลิปจ่ายตลาดครั้งที่แล้วไงคะดูสิคะน้องใกล้จะตุยแล้วเนี่ยขนาดผ่านมาสามวันเองนะกล้วยก็เลยจะต้องรีบนำน้องมาทำอาหารค่ะแล้ววันนี้กล้วยก็จะนำน้องมาทำอ่อมไก่นะคะมาเริ่มทำอ่อมกันเลยจ้าก็จะนำพริกกับตะไคร้มาผัดใส่กับน้ำมันให้หอมๆแล้วก็จึงนำน้องไก่มาผัดใส่ลงไปผัดจนเกือบจะสุกเลยนะแล้วก็มาเริ่มปรุงรสกันเลยจ้าโดยการใส่ปลาร้าลงไปก่อนใส่ไปสัก สี่ห้า ช้อนโต๊ะเลยจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปตามด้วยผงปรุงรสตุรกีแล้วก็ผงปรุงรสไทยด้วยนะผงชูรสก็จะขาดไม่ได้เลยโคเลทุกอย่างให้เข้ากันสักพักแล้วจึงนำแตงกวามาใส่ลงไปวันนี้กล้วยก็จะทำอ่อมไก่ใส่แตงกวานะเทน้ำลงไปพอท่วมแล้วก็จึงรอให้ไก่สุกจนได้ที่แล้วก็จึงนำน้องใบแมงลักใส่ลงไปค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วอ่อมไก่แสนอร่อยของกล้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเช่นเดียวกับแกงถั่วของอารีฟก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเช่นกันกล้วยก็จะตักใส่ลงในชามเลยนะส่วนข้าวสวยสไตล์ตุรกีก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยสีเหลืองที่เห็นเนี่ยก็ไม่ต้องสืบได้มาจากสีเนยจ้าส่วนกล้วยก็จะกินข้าวสวยสไตล์ไทยใช้ข้าวหอมมะลิหุงแบบที่กล้วยซื้อมานั่นแหละอ่อมไก่ที่กล้วยทำหน้าตาก็จะประมาณนี้ถึงสีสันจะไม่ฉูดฉาดแต่รสชาติเนี่ยแซ่บถึงใจเลยนะเรียบร้อยแล้วค่ะอาหารของกล้วยกับอารีฟเมนูสองแบบสองชาติสองสไตล์ทำด้วยความใส่ใจที่มากมายพร้อมส่งความรักให้กับคุณเลยนะอาอารีฟมากินข้าวกับพี่กล้วยได้เลยครับพออารีฟเข้ามาในครัวก็ขอบคุณพี่กล้วยที่ทำอาหารให้อารีฟกินก่อนเลยน่ารักจริงๆสามีใครเนี่ยแต่อารีฟบอกว่ายังกินไม่ได้นะครับอารีฟต้องเตรียมเครื่องดื่มก่อนเครื่องดื่มของอารีฟก็คือโค้กที่อารีฟซื้อมายังไงล่ะอารีฟเนี่ยเขาเป็นประเภทที่ว่าดื่มน้ำเปล่าเวลาทานอาหารไม่ได้ค่ะจะต้องหาน้ำหวานมาดื่มด้วยทุกครั้งแล้วก็ระหว่างที่กินข้าวอยู่เนี่ยก็จะต้องหาอะไรดูด้วยเขาก็จะเปิดหนังเปิดซีรีส์ดูไปด้วยค่ะเพื่อความบันเทิง
มาจ้ามากินอ่อมจ้าอ่อมไก่ค่ะใส่แมงลักแล้วก็ใส่แตงกวานะคะ ช้อนข้าวเรียมเดิมค่ะ อาริฟอยากกินไหม อาริฟอยากกินไหม
Yes, Alfred.
อาริฟอยากกินเหรออุ๊ยอาริฟโกหกหรือเปล่า มา อืม อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วอร่อยมาก ไม่ได้กินอ่อมนานแล้วนะคะ อืม อืม ใบแมงลักเนี่ย กลิ่นกลิ่นไม่แรงเหมือนของไทยนะ แต่ว่าใบใหญ่กว่า แต่ว่าก็คือกลิ่นแมงลักเลยค่ะทุกคน แทนได้ทดแทนได้นะคะ อาริฟกินน้ำโค้กอีกแล้ว กูกินน้ำเปล่า อาริฟกินโค้กอีกแล้ว You eating cola all the time.
Yes.
มนุษย์กินโค้กมนุษย์น้ำหวาน ปล่อยเขาไปนะคะ เขา ไม่ฟังค่ะ บอกเขาแล้วเขาไม่ฟังนะคะ ก็ปล่อยเขาไปค่ะ ความสุขของเขานะคะ อืม อืม
Mm. Yum yum yum.
เมื่อกี้อาริฟกินกับขนมปังนะคะ กินแกงถั่วกับขนมปัง ตอนนี้เขาก็จะมากินกับข้าวแล้วนะคะ เนี่ยแกงถั่วอันเนี้ยเขาต้องกินกับขนมปังก่อน แล้วค่อยมากินกับข้าวทีหลังนะคะ หรือว่าจะกินกับข้าวเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าคือเมนก็คือต้องกินกับข้าวเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะทุกคน พวกเราก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กล้วยกับอาริฟนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ